สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันกับพี่โพนี่กันอีกแล้ว ในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่ากระแสของเกม Poppy Playtime นะคะ Chapter 3 เนี่ย Chapter 3 นะคะมาแรงมาก เพราะงั้นนะคะวันนี้พี่โพนี่เนี่ยก็จะมาแต่งตัวนะคะเป็นตัวละครในเกมนี้เลยนะจ๊ะ จะมีแบบว่าเจ้าแมว CatNap สีม่วงกันด้วยนะ แล้วก็เหล่าเพื่อนๆนะคะเป็น Smiling Critter กันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนกันนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยที่เราจะมาทำกันนะคะ บอกเลยขาดไม่ได้เลย ก็จะต้องเป็นเจ้า CatNap นะคะ แมวม่วงที่แสนจะแบบว่ามีความทั้งน่ารักทั้งน่ากลัวเลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาแต่งกันเลย เอาเป็นแบบไหนกันดีเอ่ย น้อง CatNap นะคะเขาเป็นแมวเนี่ยสีม่วงแล้วก็เป็นเพศชายนะจ๊ะนี่เลย เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยทำตาเป็นสีดำๆแบบนี้ละกันนะจ๊ะ แล้วก็ตรงปากนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยทำเป็นแบบนี้ละกัน เพราะว่าเจ้าน้องเขานะคะ ค่อนข้างจะมีความแบบยิ้มกว้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเอาเป็นแบบนี้ละกันนะ แล้วก็ต่อไปเลยทุกคนทรงผมนะคะ แบบนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าทรงผมของน้องแมวนะคะ คือมันจะมีผมยาวๆไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอเลือกทรงผมดีกว่า เอาเป็นแบบไหนกันดีนะเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทุกคน เป็นแบบเรียบๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปลี่ยนสีนะคะ ขนของน้องเนี่ยตรงผมอันนี้นะคะ ให้มันเป็นแบบสีม่วงๆอะไรแบบนี้กันดีกว่านะจ๊ะ นี่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าแมวน้อยนะคะ เขาก็จะต้องมีหูแมวด้วยใช่ไหมนี่เลย เรานะคะจะเอาเป็นหูแมวแบบนี้กันเลยแต่นะคะทุกคน แล้วก็ถัดไปนะคะขาดไม่ได้เลยน้องแมวก็ควรจะมีแบบนี้ไหมนี่เลยเป็นแบบว่าหนวดแมวจมูกแมวนะคะน่ารักใสๆแบ๊วๆมากเลย แล้วก็ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เสื้อผ้ากันสิชืบนะคะนี่เลยเอาเป็นแบบว่าเสื้อแขนยาวแล้วกันนะจ๊ะเราก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะ ให้มันเป็นแบบสีม่วงๆเลยทุกคนมันจะได้เหมือนแมว CatNap นะ เอาเป็นม่วงแบบนี้เลยละกันเป็นแบบคล้ายๆกับม่วงๆนะคะ อมชมพูหน่อยๆอะไรแบบนี้นะ มีความแบบม่วงแป่นนิดนึงนะจ๊ะชืบนะคะ ต่อไปเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรองเท้าดีกว่า รองเท้านะคะเขามีเป็นแบบว่าถุงเท้า งั้นเอาเป็นถุงเท้าแบบนี้ละกันนะจำได้ว่าเจ้า CatNap นะคะเขาจะมีแบบว่าเหมือนกับเป็นถุงมือด้วยป้ามมาเดี๋ยวเรานะคะมาใส่เป็นถุงมือแบบนี้ละกัน แล้วก็เปลี่ยนสีถุงมือนะคะ เป็นแบบสีม่วงๆเข้มๆแบบนี้กันเลยนะแต่ว่าจำได้ว่าในเกมนี้นะคะเขามีแบบว่าเป็นหางแมวด้วยทุกคนอุ้ยอันนี้เลยเป็นแบบว่าหางแมวกันแล้วนะจ๊ะเป็นไงเหมือนแมว CatNap กันหรือยังคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เป็นตัวละครเนี่ยเจ้าน้อง CatNap มาแล้วนะคะ เป็นแมวม่วงเลยแต่ว่ายังขาดอะไรหรือเปล่าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรนะจ๊ะนี่เลยคือแบบว่าปกตินะคะน้อง CatNap เนี่ยเขาจะมีเป็นสร้อยคอนะจ๊ะเป็นแบบรูปพระจันทร์เลยทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยพาเพื่อนๆนะคะมาที่นี่ดีกว่าเป็นแบบร้านเครื่องสำอางนั่นเองค่ะไปเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะ เอาล่ะมาแล้วทุกคนอุ้ยเดี๋ยวขอแมว CatNap นะคะเดินมาตรงนี้ก่อนเฮ้ยเห็นอะไรวะเป็นแบบว่าสร้อยคอนะจ๊ะนี่มีแบบว่าเป็นรูปพระจันทร์ด้วยทุกคนเฮ้ยอันนี้ท่าทางจะใช้ได้นะเนี่ยมาเดี๋ยวเรานะคะใส่ให้น้องแมว CatNap กันเลยดูสิเป็นไงคะทุกคนโอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยตัวละคร CatNap อันนี้นะคะบอกเลยว่าแสดงถึงความแบบง่วงนอนนะคะความหลับไหลอะไรแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะมีการปล่อยควันสีแดงออกมาด้วยนะให้เพื่อนๆเนี่ยเขาหลับกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะพาเพื่อนๆเนี่ยมาที่สถานรับเลี้ยงเด็กอันนี้ดีกว่านะไปเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะคะที่นี่นะคะมีเด็กน้อยแต่ว่าเอ๊ะทำไมเด็กไม่หลับอ่ะเดี๋ยวน้องแมว CatNap นะคะจะจัดการเลยแวแวแวนะคะอ้าวทำอะไรอ่ะน้องแมว CatNap ทำอะไรอุ้ยอุ้ยเด็กกลัวนะคะจนหลับไปเลยนี่คือแบบว่าน้องแมว CatNap นะคะสามารถปล่อยควันสีแดงนะคะออกมาให้เด็กหลับไหลกันด้วยนะแล้วก็นี่เลยอุ๊ยเดี๋ยวนะมีคนยังไม่หลับนะคะแวแวนะคะนี่น้องแมว CatNap ปล่อยควันแล้วคุณครูตรงนี้ก็หลับแล้วนะคะโอ้โหเรียบร้อยกันไปเลยนะจ๊ะสุดยอดไปเลย <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือเขามีเป็นพระจันทร์ด้วยทุกคนเดี๋ยวน้องแมว CatNap เนี่ยก็จะขอพระจันทร์อันนี้ไปละกันนะตัวต่อไปนะคะที่พี่โพนี่เนี่ยจะมาแต่งเลยจะเป็นด็อกเดย์ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขาจะแบบว่ามีความเป็นหัวหน้าของเหล่า Critter เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีความแบบสดใสอะไรแบบนี้ด้วยนะนี่เลยพี่โพนี่ก็จะเลือกเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็สีผิวของเขานะคะเขาจะเป็นแบบสีส้มๆนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะเอาตาแบบนี้เลยตัวนี้นะคะเขาจะเป็นน้องหมาด้วยนะมีความแบบสีส้มๆนะจ๊ะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอเลือกเป็นแบบว่าปากกว้างๆแบบนี้ละกันแล้วเดี๋ยวเรานะคะมาดูดีกว่าทรงผมนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นน้องผู้ชายเลยเพราะงั้นเนี่ยผมยาวไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรานะคะมาเลือกทรงผมเนี่ยเป็นแบบนี้ละกันนะจ๊ะแล้วก็เปลี่ยนสีเนี่ยให้มันเป็นแบบสีส้มๆนะคะมันจะได้เหมาะกับน้องเขานั่นเองนะนี่เลยทุกคนพี่โพนี่เจอแล้วนะคะเป็นแบบหูน้องหมาเลยเหมาะกับน้องด็อกเดย์มากนะจ๊ะมีความแบบสดใสร่าเริงนะคะเป็นหัวหน้าอะไรแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขานะคะชอบหาคำพูดดีๆเนี่ยมาให้กำลังใจเพื่อนๆเขาอยู่เสมอเลยทุกคนพี่โพนี่ว่านะคะตัวนี้เนี่ยน่าจะมีเป็นหนวดอะไรแบบนี้ไหมเพราะว่าน้องหมานะคะดูดิจากรูปภาพนะคะก็ควรที่จะมีเป็นแบบหนวดเหลืองๆอะไรแบบนี้ด้วยนะไหนดูซิอันไหนสีเหลืองเอ่ยอันนี้ยังไม่ใช่สีเหลืองนะจ๊ะนี่เลยเป็นแบบสีเหลืองเลยทุกคนแล้วก็ตรงจมูกของเขานะคะนี่พี่โพนี่ว่าเอาเป็นจมูกน้องหมาแบบนี้ดีกว่านะดูดิเป็นไงคะเหมือนน้องหมากันหรือยังเอ่ยเอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันต่อเลยที่เสื้อผ้ากันนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาเลือกเสื้อผ้าเนี่ยเป็นแบบสีออกส้มๆอะไรแบบนี้นะชืบนะคะกางเกงเลยเป็นสีส้มๆเหมือนกันส่วนรองเท้านะคะเดี๋ยวเราเนี่ยเอารองเท้าสีดำออกก่อนเอาเป็นแบบว่าถุงเท้าแบบไหนกันดีทุกคนหรือว่าจะไม่ใส่กันดีนะงั้นพี่โพนี่ว่า เรานะคะไม่ใส่ถุงเท้าแล้วกันนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพี่โพนี่คิดว่านะคะเราเนี่ยควรจะมีถุงมือนะคะให้น้องเขาด้วย เพราะว่ามือเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความแบบสีเข้มๆเลยอะไรแบบนี้นะจ๊ะ งั้นเรานะคะเอาเป็นแบบนี้ละกัน แล้วก็ตรงหางนะคะพี่โพนี่ว่าเราน่าจะมาหาหางให้น้อง อุ๊ยอันนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกมากกว่านะคะ งั้นเอาอันนี้ละกัน อันนี้เนี่ยเรียกว่าเหมาะมากเลยทุกคน แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นสร้อยคอด้วยนะ เป็นรูปพระอาทิตย์เลย แสดงถึงความสดใสนะคะ แจ่มใสอะไรแบบนี้ในยามเช้านะจ๊ะ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเขาไม่มีใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ เอาเป็นสร้อยคอแบบนี้ละกันทุกคน พี่โพนี่จำได้นะคะว่าในสถานพยาบาลตรงนี้เนี่ยเขามีแบบว่าอะไรที่มันเป็นรูปพระอาทิตย์นะ ทุกคนนึกออกไหมคะ นี่เลย คือแบบว่าด้านตรงนี้นะคะเขามีเป็นพระอาทิตย์ทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยเอาออกมาไม่ได้นะคะ พี่โมนี่ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นครีมกันแดดพระอาทิตย์ละกันค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ ก็แบบว่าเอาไปก่อนละกันนะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะ เราจะมาแต่งเจ้าตัวนี้เลย มีชื่อว่าบ๊อบบี้แบร์ฮักนั่นเอง จะเป็นน้องหมีนะคะ ตัวสีแดงเลยจะเป็นเพศหญิงนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาจะมีเป็นแบบรูปหัวใจนะคะ ที่สร้อยคอด้วยทุกคน แสดงถึงความรักนะคะ ความใจดี ความห่วงใยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอะไรแบบนี้ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานที่หรือว่าสิ่งของ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ เขาเนี่ยก็รักนะคะ มอบความรักให้กับทุกสิ่งเลยทุกคน มีใครชอบตัวนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ย มาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาแต่งกันต่อเลย ตรงจมูกนะคะ เขาก็มีแบบว่าเป็นเหมือนกับจมูกหมีนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอเลือกเป็นแบบนี้ละกันนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทรงผมดีกว่า ทรงผมนะคะ เอาเป็นแบบไหนกันดี เป็นแบบว่าสีแดงๆนะคะ แบบนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เอาเป็นแบบว่าผมสั้นละกันค่ะทุกคน เป็นแบบว่าสีแดงๆนะคะ น่ารักน่ารักเลย แล้วก็ถัดไปนะคะ อุ๊ย เขามีแบบว่าเป็นหมวกหมีนะคะ แต่ว่าพี่โพนี่ก็จำได้นะคะ ว่าเขาเนี่ยก็มีเป็นหูหมีค่ะทุกคน นี่เลยคือแบบน่ารักมากเลยนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเสื้อผ้ากันดีกว่านะคะ เป็นแบบว่าสีแดงๆเลยแบบนี้ละกัน แล้วก็กางเกงนะคะ เป็นแบบสีแดงเลยค่ะ นี่น่ารักแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะ ในส่วนของรองเท้าเนี่ย เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ถอดรองเท้าออกก่อน แล้วก็ถุงเท้านะคะ เอาออกเลย พี่โพนี่นะคะจำได้ว่ามันมีเป็นรองเท้าสีออกแดงๆค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ส่วนตรงมือนะคะ เราเนี่ยน่าจะทำเป็นถุงมือให้น้องเขากันนะ เป็นแบบนี้เลย เป็นสีนะคะ ออกประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคน เหมาะมากๆเลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ พี่โพนี่ก็จำได้ว่ามันมีนะคะ เป็นแบบหมีน้อยแบบนี้เลย ไหนมาดูซินี่ไง เป็นแบบว่าหมีนะคะ โอบกอดด้านหลังค่ะทุกคน อันนี้เรียกได้ว่าเหมาะมากๆเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เป็นน้องมาแล้วนะ แต่ว่า สร้อยคอนะคะเขาก็ไม่ได้มีเป็นแบบสร้อยคอรูปหัวใจอ่ะทุกคนพี่โพนี่ก็นึกไม่ออกว่ามันมีหรือเปล่านะแต่ว่าพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูเลยมีที่ไหนบ้างนะที่เขาเนี่ยมีเป็นรูปหัวใจให้น้องกันพี่โพนี่จำได้นะคะที่นี่เลยเป็นแบบว่าเครื่องสำอางเปิดใหม่อีกแล้วนะร้านนี้เลยจ้ะชื่อนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็มีเป็นแบบความลับค่ะทุกคนมีใครรู้หรือยังเอ่ยนี่เลยนะด้านบนนะคะเขาสามารถกดแบบนี้ได้ด้วยจ้ะจ้าเอนะได้เป็นแบบรูปหัวใจมากันแล้วค่ะทุกคนชื่อแวบนะคะดูสิ3ตัวนี้นะคะน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนมีเป็นแบบว่าพระจันทร์นะคะพระอาทิตย์แล้วก็หัวใจด้วยตัวต่อไปนะคะจะเป็นสัญลักษณ์อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะตัวถัดมานี้นะคะเรียกได้ว่าก็เป็นน้องผู้หญิงอีกแล้วเป็นเพศหญิงนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นกระต่ายสีเขียวนะคะเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักเลยมีชื่อว่า Hoppy Hopscotch นะคะทุกคนแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเขาจะมีความแบบร่าเริงแจ่มใสนะคะมี energy เนี่ยล้นเหลือมากๆเลยทุกคนคือเขาเนี่ยมักจะกระโดดนะคะอยู่ข้างๆเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะมีลักษณะนิสัยนะคะชอบเสียงดังบ้างหรือว่ามีความแบบใจร้อนบ้างอะไรแบบนี้นะคะงั้นเลือกเป็นทรงผมแบบนี้ละกันนะจ๊ะแล้วก็เอาให้มันเป็นสีเขียวๆเลยค่ะทุกคนชืบๆนะคะนี่เลยเป็นกระต่ายนะคะเอาเป็นแบบนี้ละกันนี่สองข้างเลยนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นสีเขียวกันอีกแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสีเขียวนะคะทั้งตัวกันเลยแต่ว่าขาดไม่ได้นะจ๊ะเป็นกระต่ายนะคะก็ต้องมีหูกระต่ายแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ต่อไปนะคะในส่วนของเสื้อผ้าเนี่ยเรานะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าสีเขียวๆเลยค่ะเอาเป็นสีเขียวไหนกันดีนะงั้นเอาเป็นสีเขียวนี้ละกันค่ะแล้วก็กางเกงนะคะเหมือนเดิมเลยเป็นสีเขียวนะคะแบบเดียวกันเลยนะจ๊ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูในส่วนของรองเท้าถุงเท้ากันดีกว่านะมีไหมเอ่ยเป็นแบบสีเขียวๆนะจ๊ะนี่เลยมีนะคะพร้อมพอดีกันเลยงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันต่อในส่วนของถุงมือกันดีกว่านะจ๊ะชืบนะคะถุงมืออยู่ไหนนี่เลยถุงมือนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นสีเขียวๆเข้มละกันนะจ๊ะเอาเป็นสีเขียวนี้ละกันนะน้องกระต่ายนะคะเขาก็ต้องมีแบบว่าเป็นหางด้วยอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่โพนี่ก็จำได้ว่ามันมีหางแบบนี้นะคะนี่เลยเป็นแบบว่าน้องกระต่ายกันแล้วนะคะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขานะคะจะมีสร้อยคอเนี่ยเป็นรูปสายฟ้าเลยทุกคนชูแวบนะคะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆอุ๊ยมีใครเห็นเป็นแบบสายฟ้าไหมเอ่ยพี่โพนี่เห็นแล้วนะคะคนนี้เลยเขาแบบว่ามีต่างหูนะคะเป็นแบบสายฟ้ากันเลยนี่เหมาะกับน้องมากๆค่ะทุกคนเอาเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็ได้เป็นตัวละครเนี่ยมาแล้วทั้งหมด4ตัวค่ะทุกคนพร้อมกับสัญลักษณ์นะคะประจำแต่ละตัวละครเลยต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะตัวถัดมานะคะขอนำเสนอเป็นเจ้าตัวนี้เลยมีชื่อว่าพิกกี้พิกกี้นะคะเป็นหมูสีชมพูเพศหญิงนะคะบอกเลยว่ารักการกินมากๆเลยมีใครนะคะรักการกินบ้างหรือเปล่าเอ่ยพี่โพนี่นะคะก็ชอบกินเหมือนกันโดยตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบสร้อยคอเนี่ยเป็นรูปแอปเปิลเลยทุกคนแสดงถึงการรักการกินนะคะแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า การเล่นกับการเรียนรู้นะคะก็สำคัญ แต่อะไรที่สำคัญกว่ารู้ไหมก็คือการกินค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เรานะคะจะออกไปเล่น หรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเรานะคะจะต้องกินอะไรเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ท้องนะคะจะได้มีพลังงานเนี่ยเอาไว้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็มีพลังเอาไว้เล่นอย่างล้นเหลือนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกด้วยว่าเขานะคะมีของโปรดที่ชอบด้วย แล้วก็เป็น secret ลับด้วยนะคะ ห้ามบอกใครเลย เขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบกินขนมปังเนยถั่วกับแยมนะคะ เป็นของโปรดของเขาเลยทุกคน มีใครนะคะ เคยกินเมนูนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ย บอกพี่โพนี่หน่อยนะจ๊ะ น้องหมูนะคะเขาก็จะต้องมีหูด้วยทุกคน แต่ว่าพี่โพนี่นะคะ ก็หาหูหมูไม่ได้อะงั้นเรานะคะ เอาเป็นหูแบบนี้ไปก่อนละกันนะ เป็นแบบหมูน้อยน่ารักน่ารักนะคะ สีชมพูเลย แล้วก็ถัดไปนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ เรานะคะจะต้องมีถุงมือให้น้องเขาด้วยค่ะทุกคน เป็นแบบว่าสีชมพูละกันนะ ที่สร้อยคอของน้องนะคะเขาเนี่ยจะมีเป็นแอปเปิลใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าในเกมนี้นะคะยังไม่ได้มีเป็นสร้อยคอแอปเปิลนะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะ พาน้องไปหาแอปเปิลกันดีกว่าค่ะทุกคน มีใครรู้บ้างว่าแอปเปิลนะคะอยู่ที่ไหนเอ่ยแต่นะคะที่ร้านสะดวกซื้อกันเลยจ้ะไปเดี๋ยวเรานะคะเข้าไปกันเลยนะชแวบค่ะมาแล้ว พี่สาวค่ะมีแอปเปิลให้หนูไหมคะอ๋อมีจ้าอยู่ทางด้านในเลยนะคะ เชิญเดินไปได้เลยค่ะอ๋อขอบคุณค่ะชึบๆนะคะ ไหนดูซิอุ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นแอปเปิลเลยอ่ะทุกคนไหนชิมซิโอ้โห อร่อยจังเลยอ่ะที่นี่เนี่ยมีแต่ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะแสนอร่อยทั้งนั้นเลย ถูกใจพิกกี้พิกกี้มากเลยค่ะ เรานะคะก็ดูในส่วนของตัวละครผู้หญิงเนี่ยไปเยอะมากแล้วทุกคน ขอสลับนะคะมาที่ตัวละครเด็กผู้ชายกันมั่งดีกว่านะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นน้องไก่เนี่ยที่มีขนสีเหลืองเลยค่ะทุกคน มีความแบบเท่นะคะ มีความ cool มั่นใจในตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนเนี่ยเขานะคะก็พร้อมรับมือหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคน เรียกได้ว่ามั่นใจนะคะ แล้วก็มีความเท่เหลือล้นเลยค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอเลือกเนี่ยทรงผมนะคะ เอาเป็นแบบนี้ละกันค่ะทุกคน แล้วก็เป็นแบบสีเหลืองๆเลย เพราะว่าเป็นน้องไก่นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะลืมบอกไปเขามีชื่อว่า Kickin Chicken นะคะ ชื่อเนี่ยค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะ แล้วก็ในส่วนของหัวนะคะ พี่โพนี่จำได้ว่าหัวของเขาเนี่ยมีเป็นแบบนี้ด้วยจ้าดูดีเป็นไง เหมือนน้องไก่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะมาดูดีกว่า ในส่วนของเสื้อผ้านะคะ เราก็จะเลือกเป็นแบบเสื้อผ้าสีเหลืองๆเลยจ้ะมันจะได้เหมาะกับสีผิวของเขากันนะ ชืบนะคะ แล้วก็กางเกงเนี่ยเป็นแบบสีเหลืองๆเหมือนกันนะจ๊ะ ชืบเลยค่ะทุกคน แล้วก็ในส่วนของรองเท้านะคะ เขามีเป็นแบบว่ารองเท้าสีเหลืองเลยจ้ะ นี่เหมาะมากๆเลยนะสร้อยคอนะคะ เขาก็ไม่ได้มีเป็นรูปดาวนะคะ นึกไม่ออกเลยอะมีเป็นรูปดาวที่ไหนหรือเปล่าคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะไปหาดาวกันดีกว่านะ ชืบนะคะมาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะเขามีเป็นดาวด้วยจ้าเอนะคะ ได้มาแล้วจ้าเรียบร้อยเลยนะ เอาล่ะตอนนี้นะคะ ตัวละครเนี่ยเยอะมากเลย แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ยังเหลืออีก 2 ตัวเลยค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเรานะคะ ไปลุยกันต่อเลยนะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเพศหญิงเลย มีชื่อว่า Crafty Corn นะคะ เป็นยูนิคอร์นเนี่ยที่มีสีขาวฟ้านะคะทุกคนเขามี2สีกันเลย คือแบบว่าดูเลิศมากเลยจ้ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสร้อยคอเนี่ยเป็นรูปดอกไม้ค่ะทุกคน ชอบสีสันนะคะ แล้วก็ชอบแบ่งปันเนี่ยพวกสีเทียนนะคะ ดินสอสีสีน้ำเนี่ยให้กับผู้อื่นด้วยนะจ๊ะ เขาจะมีพวกความคิดสร้างสรรค์เนี่ยที่เลิศเลอมากเลยทุกคน คือแบบว่ามองไปทางไหนนะคะ มองสิ่งต่างๆเนี่ยรูปร่างนั้นรูปร่างนี้นะคะ เขาก็จะมองเป็นแบบจินตนาการนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์หมดเลยค่ะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะ มาดูว่าตัวละครตัวนี้นะคะจะออกมาเป็นแบบไหนกันนะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะ เอาเป็นเสื้อสีขาวละกัน ส่วนกางเกงนะคะ ชึบเลย เอาเป็นกางเกงสีขาวๆละกันนะ เดี๋ยวเรานะคะใช้เป็นถุงเท้าเนี่ยสีฟ้าๆแบบนี้กันเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเขามีเป็นแบบออร่านะคะ เป็นสายรุ้งด้วย เหมาะกับน้องยูนิคอร์นของเรามากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะยังขาดไม่ได้เลยอ่ะเขายังไม่มีเขายูนิคอร์นเลยนะคะทุกคน เพราะงั้นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาที่สถานีรถไฟกันเลยนะ ชืบนะคะ มาทางด้านซ้ายกันเลย แล้วก็หยิบบัตรไปนะจ๊ะชูแวบนะคะ ได้แล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าตรงนี้นะคะเขามีความลับกันด้วยนะจ๊ะ เอาบัตรนะคะเข้าไปกันเลย ชืบนะคะ แต่ทุกคน ได้เป็นของขวัญลับมาจ้ะ นี่เลยนะคะ เปิดเลย นี่เขานะคะก็มีเป็นแบบหูฟังเนี่ยยูนิคอร์นด้วยค่ะทุกคนดูดิ เหมาะกับเรามากๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่าสร้อยคอของเราเนี่ยที่มันเป็นสัญลักษณ์ดอกไม้นะคะ ยังไม่มีเลย งั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอพาน้องเขาเนี่ยไปหาดอกไม้กันดีกว่านะ ไปกันเลยค่ะ เรากลับมาที่นี่อีกแล้วค่ะทุกคน นี่ที่นี่นะคะจะเป็นร้านเครื่องสำอางเปิดใหม่นั่นเองนะคะ ดูดิเขามีแบบว่าเป็นสร้อยคอนะคะ เป็นรูปดอกไม้ด้วยอะเหมาะกับเรามากเลยค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะ ตัวอื่นๆนะคะเขามีแบบว่าเป็นของถือค่ะทุกคน เพราะงั้นนะคะน้อง Crafty Corn เนี่ยขาดไม่ได้เลย นี่เลยนะจ๊ะ เราเนี่ยก็มาหาเป็นดอกไม้นะ เอาไว้ถือกับเพื่อนๆกันนะคะ ตัวสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นน้องช้างเลยที่มีสีฟ้ากันนะ เป็นเพศชายนะคะ มีชื่อว่าบาบ้าบับเบอร์แพนค่ะทุกคน คือแบบว่าเป็นน้องช้างสีฟ้าแบบนี้กันเลยนะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะมาแต่งน้องช้างกันดีกว่านะนี่เลย คือแบบว่าเขานะคะก็มีสีผิวเนี่ยเป็นสีฟ้าแบบนี้ด้วยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอเลือกเนี่ยเป็นแบบว่าดวงตาแบบนี้ละกัน แล้วก็ปากนะคะ เอาเป็นแบบไหนกันดีเอ่ย ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีความสดใสนะคะ แล้วก็เอาใจใส่เพื่อนๆของเขามากเลย ชอบคุมเพื่อนนะคะไปในทิศทางที่ดีค่ะทุกคน เพราะงั้นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นหน้าตาเขาแบบนี้ละกันค่ะทุกคน แล้วก็ผมนะคะ เอาเป็นแบบไหนกันดีเอ่ย ชืบนะคะ งั้นเอาเป็นแบบนี้ละกัน เป็นแบบว่าสีฟ้าๆกันเลยนะจ๊ะ เสื้อผ้านะคะ เอาเป็นแบบเสื้อเนี่ยสีฟ้าๆกันเลยจ้ะนี่เลยเป็นแบบนี้กันเลยนะ แล้วก็กางเกงนะคะ เอาเป็นแบบไหนกันดี ก็เป็นแบบเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ปรับให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้กันเลยนะ และก็ในส่วนของรองเท้านะคะ เราจะเอาเป็นรองเท้าออกไปเลย แล้วก็ใส่ถุงเท้านะคะ เหลือไว้แค่สีฟ้าค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของถุงมือกันดีกว่านะจ๊ะ เอาเป็นแบบว่าสีฟ้าๆนะคะ เข้มๆแบบนี้กันเลยนะ เข้ากับน้องมากๆเลย บอกเลยนะคะว่าในเกมนี้เนี่ยเขายังไม่มีพวกจมูกช้างอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าหูช้างเลย เรานะคะก็จะต้องทำเป็นแบบตัวละครนะคะ เปล่าๆแบบนี้ไปก่อนนะ ตรงสร้อยคอของเขานะคะ จะมีเป็นแบบรูปหลอดไฟด้วยค่ะทุกคน แสดงถึงความเฉลียวฉลาดอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เพราะงั้นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันเลยนะจ๊ะที่โรงเรียนกันเลย ในโรงเรียนนะคะ เขาจะมีเป็นหลอดไฟด้วยค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตรงนี้นะคะ เขามีแบบว่าเป็นหลอดไฟด้วยค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างจ๊ะสำหรับ CatNap นะคะ เจ้าแมวม่วงที่สามารถปล่อยควันสีแดงออกมาเนี่ย ให้ทุกคนหลับไหลกันนะคะ กับเหล่า Smiling Critter ค่ะทุกคน คือแบบว่าทุกคนนะคะดีใจมากเลยที่ได้เจอเจ้า CatNap แบบนี้นะ เพื่อนๆนะคะ ชอบตัวละครไหนมากที่สุดเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันนะคะ พี่โพนี่นะคะบอกเลยว่าตัวเองนะคะชอบเป็นเจ้าน้อง CatNap มากเลย ต่อให้น่ากลัวนะคะ แต่ก็ยังมีความน่ารักค่ะ เพราะว่าเป็นน้องแมวนั่นเองนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะ เวลาที่พี่โพนี่นะคะ ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลย คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ